จริงๆแล้วพรบยาสูบเก่าเนี่ยมีจุดอ่อนเยอะโดยเฉพาะนิยามที่เราไม่สามารถคุมบุหรี่ไฟฟ้าหรือบาลากูได้เนี่ยเพราะระยะหลังเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ ใบยาสูบในนิยามเดิมของ เอ่อกฎหมายเดิมเนี่ยไปตีความว่าทำจากใบยาสูบแต่เดี๋ยวนี้มันมีสารสกัดนิโคตินดังนั้นเนี่ยพรบตัวใหม่เนี่ยจึงสนับสนุนเต็มที่ที่จะสามารถทำงานโดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเครือข่ายเภสัชของเราเนี่ยเราลงไปดูเรื่องของสารเคมีและเราก็ได้ศึกษาเลยเราพบมาว่าเนี่ยอุตสาหกรรมยาสูบเนี่ยเติมสารเคมีบางอย่างลงไปในบุหรี่เพื่อทำให้การเสพติดเนี่ยง่ายขึ้นยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมง่ายๆเลยเช่นการเติมแอมโมเนีย แอมโมเนียมันมีอยู่ในใบยาสูบอยู่แล้วแต่ถ้าเติมเข้าไปเล็กน้อยเนี่ย การติดนิโคตินหรือนิโคตินวิ่งไปสู่สมองเนี่ยจะเร็วขึ้นทำให้เสพติดได้ง่ายขึ้น นอกนั้นก็ใส่สารอื่นๆใส่ไปทำอะไรใส่ไปเพื่อให้การสูบเนี่ยระคายคอน้อยลงสูบนุ่มสูบได้ลึกมากขึ้นก็ติดมากขึ้นเราพบว่าในอนาคตอันไม่ไกลเนี่ยจะมีบุหรี่ประเภทต่างๆออกมา ไม่ว่านอกจากบุหรี่ไฟฟ้าจะเป็นบุหรี่เจล ทาเจลซึ่งพวกนี้ใช้สารเคมีในทางเภสัชกรรมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเครือข่ายเภสัชเราควรจะให้ความความสำคัญตรงนั้นพรบยาสูบฉบับใหม่เนี่ยพยายามจะใส่นิยามและควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบใหม่ๆ และควบคุมสารที่จะแต่งเติมเนาะสารปรุงแต่งสารแต่งเติม แต่งกลิ่นต่างๆเพื่อการใส่พวกนี้เข้าไปทำอะไรใส่เพื่อเชิญชวนให้วัยเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายวัยรุ่นต่างๆเนี่ยเข้าสู่การสูบบุหรี่ง่ายขึ้นดังนั้นผมเชื่อว่าเมื่อพรบ ฉบับใหม่ของเราคลอดมาเนี่ยเครือข่ายเภสัชเราจะทำงานในด้านของการ วิเคราะห์ค้นหาสารเคมีสำคัญสำคัญแล้วก็ สนับสนุน เรื่องของพรบยาสูบ